นะครับพรุ่งนี้ครับ คุณแก้วคุณแก้วจากพี่ลาบขาวนะครับ ตอนนี้ขึ้น หนึ่งชั่วโมงยี่สิบนาทีนะครับ สวัสดีครับผมแม่น้องอาเซียนนะครับ ดูง่ายๆนะครับ ต่อจากกิจกรรมช่องนะกิจกรรมในช่องนะครับ จะเพิ่ม เพิ่มเป็นผู้ดูแลนะครับ ผู้ดูแลมาตรฐานนะครับปั๊บ นี่แหละครับได้แล้วครับ คุณออนคุณออนจากพิลาบขาวนะครับ <coughs> ผู้ดูแลมาตรฐานจะอยู่ตรง ตรงกิจกรรมในช่องนะครับ กดเข้าไปตรงนั้นนะครับ ผู้ดูแลมาตรฐานมันจะอยู่อันที่สองนะครับ คุณออนสวัสดีค่ะจากพี่วันนะครับ คุณพี่ลาบขาวสวัสดีนะครับ น้องใหม่ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะจาก คุณมิ้มนะครับ แม่อาเซนสวัสดีครับจาก รักแท้ในป่ามันนะครับ <coughs> คุณ เอฟ ซี พี่วันสวัสดีค่ะจาก มินนะครับ ดีทุกคนค่ะจากแม่อาเซนนะครับ แม่อาเซนคนบ้านๆสวัสดีค่ะจากพี่แนทนะครับ สวัสดีครับผม เอฟ ซี พรไพศาลนะครับ ครับผมขอบคุณมากนะครับ พี่แนทนะครับผม แม่น้องอาเซียนคนบ้านๆสวัสดีครับจาก เอฟ ซี คุณพรไพศาลนะครับ พี่พรไพศาลสวัสดีค่ะจากพี่แนทนะครับพี่พรไพศาลสวัสดีค่ะจากพี่วันนะครับ คุณพรลุงพรจาก พี่มหานะครับ สวัสดีครับคุณพรไพศาลชาแนลนะครับจากรักแท้ในป่ามันนะครับ สาวเน็ตลิขิตฝันสวัสดีครับจากคุณพรไพศาลนะครับ พี่วานพี่วานจากพี่มหานะครับ สาวเน็ตสาวเน็ตจากพี่มหานะครับ คุณมหาสวัสดีครับจากรักแท้ในป่ามันนะครับ มหาชาแนลสวัสดีครับจากคุณพรไพศาลนะครับ พี่มหาสวัสดีครับจากพี่วันนะครับ <coughs> เอฟ ซี พี่วันพาไปตลาดสวัสดีครับผมจากคุณพรไพศาลนะครับ แม่น้องอาเซนคนบ้านๆสวัสดีครับจากคุณพรไพศาลนะครับ โบกไม้โบกมือรอนะครับผมทุกคนนะครับ จะถึงเวลาแล้วครับผม เดี๋ยวมาพูดคุยกันใหม่นะครับ วันพรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับคุณพรไพศาลไปบ้านมาแล้วนะครับ ฝากขนมไว้ให้นะครับ จากแม่น้องอาเซียนนะครับ สวัสดีจ้าพรไพศาลจากป้าดมนะครับ โบกไม้โบกมือรอนะครับผม โบกไม้โบกมือรอได้นะครับ แม่อาเซนจากป้าดมนะครับ รักแท้รักแท้จากพี่มหานะครับ ป้าดมสวัสดีครับจากพี่มหานะครับ โบกไม้โบกมือรอนะครับผม ป้าดม เอฟ ซี บ้านพยุงวงศ์สวัสดีครับจากพี่พรไพศาลนะครับ ไปฝากขนมไว้บ้านคุณมหาเรียบร้อยค่ะจาก แม่อาเซียนนะครับ <coughs> โบกไม้โบกมือนะครับผม